สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ AAgadget กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับ fantech WGP15 EOS Pro II S จอยที่ยกระดับความแม่นยำด้วยปุ่ม Mechanical และ Hall Effect รุ่นใหม่ล่าสุดครับ จะเป็นยังไงติดตามชมกันได้เลยครับผม
อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ
ก่อนหน้านี้นะครับเราได้เคยได้รีวิวตัว fantech WGP15 EOS Pro นะครับซึ่งเป็นตัว joy wireless Controller เนาะก็ได้เสียงตอบรับที่ดีมากๆนะครับสำหรับจอยรุ่นนั้นนะครับเพราะว่าเป็นจอยที่อเนกประสงค์เนาะแล้วก็ multi platform นะครับส่วนตัวแล้วผมก็ถือว่ามันเป็นจอยที่ค่อนข้างจะคุ้มค่าคุ้มราคานะวันนี้นะครับทาง fantech นะครับเขาก็ได้อัปเกรดรุ่น fantech WGP15 EOS Pro ขึ้นมานะครับโดยตัวนี้เขาจะใช้ชื่อรุ่นว่า WGP15 EOS Pro II S นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีการอัปเกรดส่วนประกอบด้านใน เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่า ก่อนจะแกะกล่องนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ fantech Official Store ด้วยนะครับที่ส่งตัว fantech WGP15 EOS Pro II S มาให้เราได้รีวิวนะครับถ้าใครอยากจะสั่งซื้อ Joy fantech นะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อใน description ได้เลยนะครับผมก็ทีนี้นะครับผมเรามาดูกันที่ตัวหน้ากล่องของ Joy WGP15 EOS Pro II S กันนะครับตัวนี้นะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมก็คือการรับประกันนะครับจาก Gadget Villa นะครับก็จะมีการรับประกัน สอง ปีนะเสียเปลี่ยนใหม่นะครับไม่ต้องรอเคลมเลยนะครับผมก็ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของจอยนะครับก็สามารถโทรไปที่ call center ได้เลยเขาก็จะมีการรับเคลมแล้วก็มีการส่งตัวใหม่มาให้เอาล่ะนะฮะตัวนี้นะครับผมมีฟังก์ชันต่างๆนะครับที่ค่อนข้างจะไม่เหมือน EOS Pro ธรรมดานะครับเนื่องจากว่านะครับตัว EOS Pro ธรรมดาเนี่ยเขาก็มีสเปคที่ดีแล้วนะนะครับแต่ตัวนี้เขามีสเปคที่ให้มาแบบดีกว่านะครับดังนั้นนี่ก็จะมีราคาที่สูงกว่าตัว EOS Pro ธรรมดานะครับอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าหน้ากล่องเขามีอะไรนะครับหน้ากล่องเขาจะบอกว่าตัวนี้ใช้เป็น ที เอ็ม อาร์ Hall Effect Stick ตัว ที เอ็ม อาร์ Hall Effect เนี่ยจะเป็นตัวการใช้สนามแม่เหล็กให้เป็นประโยชน์นะครับซึ่งควบคุมอนาล็อกเนี่ยจะมีการตอบสนองที่นุ่มลื่นและแม่นยำยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะเปลี่ยนสเปคตัวนี้มานะครับโดยตัว EOS Pro นะครับเขาก็จะใช้ตัวเป็น Hall Effect ธรรมดานะครับซึ่งจะไม่ใช่ตัว ที เอ็ม อาร์ นะนะครับตัวปุ่มเนี่ยนะครับก็จะยังเหมือนเดิมก็คือจะมีตัวปุ่มให้เปลี่ยนเหมือนเดิมนะครับเป็น repeatable button นะครับแล้วก็จะมี repeatable thumb stick มาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น tri mode เหมือนเดิมนะครับแต่ที่อัปเกรดขึ้นมาคือปุ่มตัว เอ บี เอ็กซ์ วาย เนี่ยเขาจะใช้เป็น mechanical นะครับซึ่งจะมีการตอบสนองที่ไวขึ้น แล้วก็มีคลิกที่ชัดเจนขึ้น ก็ยังมีความทนทานกว่าตัว membrane หรือยางนอกนั้นก็จะเหมือนเดิมนะก็จะมีลวดลายที่เพิ่มมากขึ้นนะครับคือจะมีตัวลายนี้นะซึ่งจะเรียกว่า Star ทู นะครับแล้วตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวสีดำนะครับที่ก็จะเป็นลายคล้ายๆดาวตกเหมือนกันนะครับออกแนวแนวอวกาศตัว สอง รุ่นนี้เนี่ยเขาจะเป็นตัวรุ่น EOS Pro ทู เอส นะครับแต่นะครับถ้าเป็นสีอื่นนะมันจะเป็น EOS Pro ทู นะครับซึ่งมันจะฟังก์ชันใกล้เคียงกันแต่เพียงแต่ปุ่ม เอ บี เอ็กซ์ วาย เนี่ยเขาจะเป็นปุ่ม Membrane นะครับจะไม่ใช่ Mechanical แต่ตัวของ EOS Pro ทู S เนี่ยจะเป็น Mechanical นะครับ อันนี้เป็นความแตกต่างระหว่าง EOS Pro ทู กับ EOS Pro ทู S นั่นเองนะครับผมราคาก็จะแตกต่างกันไป ตัวนี้จะเป็นตัวที่ราคาสูงที่สุดในตัว EOS Pro ทู นะครับ ทีนี้นะครับเรามาว่ากันถึงเรื่องของสเปคของ Polling Rate ของตัวนี้ก่อนนะครับ สเปคของ Polling Rate ของ EOS Pro นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นแบบสายจะ พัน เฮิร์ตซ์นะครับ แต่ว่าแต่ถ้าเป็น wireless นะครับจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เฮิร์ตซ์เท่านั้นนะครับ แต่นะครับแต่ถ้าเป็น EOS Pro ทู หรือ EOS Pro ทู S เนี่ยจะเป็นแบบสายก็เป็น พัน เฮิร์ตซ์เหมือนกัน แต่เป็น wireless ก็เป็น พัน เฮิร์ตซ์เหมือนกัน ดังนั้น responsibility เนี่ยของเขาจะมันดีกว่านะครับ เปิดกล่องกันดีกว่านะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็เปิดกล่องออกมานะครับ เราก็จะเจอกับตัวจอยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับเขาก็จะมีตัวโฟมนะครับครอบอนาล็อกมาให้นะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็สวยงามนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เป็นสีขาวๆนะครับ แล้วก็ลวดลายเนี่ยจะเป็นลวดลายแบบออกแนวแนวอวกาศอวกาศหน่อยนะครับ ซึ่งสีนี้ก็คือ Star ทู นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ด้านในนะครับก็ยังมีเหมือนเดิมก็คือ ยู เอส บี Receiver สองจุดสี่ จี นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นให้มาเล็กๆเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังมีปุ่มที่เป็นกากบาทวงกลมเนาะ แล้วก็เป็นกากบาท cross นะครับ แล้วก็จะมีนะครับเป็นอนาล็อกนะครับที่สูงขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ เพื่อเอามาเปลี่ยนตัวอนาล็อกนั่นก็แล้วแต่ความถนัดนะครับว่าใครอยากจะใช้แบบไหนก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ด้านในก็ยังเหมือนเดิมครับ ด้านในตัวนี้อ่าตัวนี้ที่รองอนาล็อกนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเน้นเรื่องของความแม่นยำที่มากขึ้นนะครับ ตัวนี้ใครเคยใช้พวก Control Freak อะไรน่าจะรู้นะครับว่าตัวนี้เนี่ยเวลาเราสวมเข้าไปที่ปลอกอนาล็อกแล้วนะครับเขาก็จะมีความแม่นยำมากขึ้นนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะไปกำหนดจุดนะครับของการเลื่อนของอนาล็อกนั่นเองนะครับ มันก็จะมีความแม่นยำมากขึ้นเวลาเราเล่นเกม เอฟ พี เอส นะครับ มันก็จะได้ accuracy เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ตัวของเขาเองที่ให้มาก็บอบบางนิดนึงมันขาดได้นะครับ ดังนั้นก็ใส่กันอย่างระมัดระวังด้วยละกันเนาะนะฮะ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็ผ่านไปนะครับ จะเป็นตัวเพิ่มความแม่นยำเนาะนะครับ ตัวนี้ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งนั่นก็คือสาย ยู เอส บี นะครับ ตัวสาย ยู เอส บี ก็จะเป็นสายเหมือนเดิมนะครับ เป็นสายที่เป็นสาย พี วี ซี นะครับ แต่ค่อนข้างยาวเหมือนกันนะ เอาไว้เล่นแบบสายได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะ เอาไว้ชาร์จจอยได้นะครับ แล้วก็เอาไว้เล่นแบบสายก็ได้นะครับผม อ่า โอเคนะครับ อ่า ก็มี manual เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็จะมีใบ warranty card นะครับ แล้วก็จะมีจดหมาย thank you นะครับ จาก ซี อี โอ นั่นเองนะครับ เหมือนกับตัว EOS Pro ตัวแรกนะครับผม อ่ะ ทีนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามันแตกต่างจาก EOS Pro ตัวแรกยังไงนะฮะ ในส่วนของเรื่อง Layout นะครับ ผมอาจจะไม่ได้พูดเยอะนะครับ แต่ผมจะเน้นในเรื่องของ Feeling มากกว่านะครับ เพราะว่า Layout ของเขาเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ Layout ของตัว Joy EOS Pro ทู S กันดีกว่านะครับ ว่าแตกต่างจาก EOS Pro ยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับเขาได้คงได้รับ feedback มาแล้วล่ะว่าไอตัวปุ่ม Option กับ Select เนี่ยมันกดยากนะครับ ตัวนี้จะ Option กับ Select นะครับหรือปุ่มบวกลบเนี่ยจะมาอยู่ตรงข้างๆนิ้วแล้วนะครับ นี่นะครับ โดย EOS นะครับมันอยู่ตรงนี้นะครับ บวกลบมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเวลาเรากด Option หรือว่ากด Select เนี่ยมันกดยากกว่า เราต้องเอื้อมมือมานั่นเองนะครับ ในส่วนตัวพวกนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มฟังก์ชันนะครับผมก็ ถือว่าปรับมาอยู่ตรงนี้แล้วทั้งเทอร์โบนะครับแล้วก็ตัวปุ่ม Setting นะครับจะมาเปลี่ยนเป็นตรงนี้นะครับผมอ่ะนะครับในส่วนตัว เอ บี เอ็กซ์ วาย นะครับตัวนี้นะครับอย่างที่บอกตัวนี้มันเป็น membrane เนาะนะครับตัวพอมันเป็น membrane เขาก็ทำปุ่มได้ขนาดใหญ่แล้วก็สามารถทำเป็นปุ่มใสได้นะครับแต่ในตัว EOS Pro เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นปุ่ม Mechanical นะครับซึ่งเสียงมันจะ clicky clicky หน่อยนะครับนี่เสียงมันจะ clicky clicky นะแต่ปุ่มมันจะเล็กลงจาก EOS Pro นะนะครับแต่ feeling การกดดีกว่านะครับเพราะว่าปุ่มนี้จะมีความโค้งนูนมากกว่าตัว EOS Pro นะครับตัวนี้จะ EOS Pro เนี่ยมันจะเป็นปุ่มแบบใสๆเนาะมันจะแบนๆมันจะเป็น flat ไปเลยนะครับแต่ตัวนี้มันจะมีความเป็นกลมๆอยู่นะครับซึ่งการ feeling การกดมันก็จะแตกต่างกันนั่นเองนะครับผมในส่วนของ Analog นะครับตอนนี้ยังบอกอะไรไม่ได้เพราะว่าตัว Analog มันยังไม่ได้เสียบกับตัวเครื่องนะครับดังนั้นตัวนี้เนี่ยถามว่า feeling ดีไหมผมบอกได้เลยว่ามันลื่นกว่าตัวนี้ตัวนี้จะมีความหนืดมากกว่านะครับเวลาเรากดทั้งสองอันนะครับเราจะรู้สึกว่าตัวนี้มันจะหนืดมากกว่าตัว EOS Pro ทู S นะครับอ่ะนะครับในส่วนของด้านบนยังเหมือนเดิมนะครับปุ่ม trigger ก็ยังเป็น Hall trigger อยู่นะครับแล้วก็ตัว แอล บี อาร์ บี นะครับก็จะให้ feeling การกดที่คล้ายๆกันนะครับก็เนี่ยนะฮะคล้ายๆกันแต่มันจะมีเสียงดังกว่าตัว EOS Pro นั่นเองนะครับปุ่ม D-pad นะครับตัวนี้ได้รับการอัปเกรดมาจากตัวเดิมมาแล้วนะครับเพราะว่าตัวเดิมเนี่ยมันจะเป็นปุ่ม Membrane นะครับปุ่มนี้ก็จะเป็นการเป็นกดแบบ clicky clicky เหมือนกับตัวปุ่ม เอ เอ็กซ์ วาย นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะให้ feeling การกดแบบ Mechanical นะครับซึ่งก็ให้ feeling ที่ดีกว่านั่นเองนะครับด้านหลังเหมือนเดิมครับก็ยังมีปุ่มล็อกตัว lock trigger อยู่นะครับผมก็สามารถกด quick lock trigger ไปได้นะครับให้มันเป็นปุ่มกดจังหวะเดียวได้นะครับซึ่งก็ให้มาสวยงามทีเดียวนะครับในส่วนของด้านหลังนะครับก็ยังเหมือนเดิมตัวนี้นะครับก็ยังมีตัวกริบจับกันลื่นนะครับแล้วก็จะมีตะปุ่มตะป่ำเพื่อเวลามันรองรับการลื่นของมือได้นะครับตัวปุ่ม paddle ด้านหลังก็ยังมีอยู่นะครับตัวปุ่มเปลี่ยนโหมดก็ยังมีอยู่นะครับแจ็ค สามจุดห้า ก็ยังมีอยู่นะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับในส่วนของไฟบอกสถานะก็ยังมีมาให้อยู่นะครับผมอ่านะครับก็ layout ก็มันใกล้เคียงกันนะครับเพียงแต่เปลี่ยน option กับ select เนี่ยมันดีขึ้นมันมันขึ้นมาบนนิ้วโป้งได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ layout เดี๋ยวเราไปลองเปิดเครื่องกันนะครับเอาละครับตอนนี้นะครับเราต่อกับคอมแล้วนะฮะแล้วก็อยู่กับ Gamepad Tester นะครับซึ่งวันนี้เราจะมา test กันเลยนะครับว่าเออมันมี responsibility ยังไงนะครับแล้วตัว Circularity เนี่ยมันได้ดีขนาดไหนนะครับสู้กับ EOS Pro ได้หรือเปล่านะครับเรามากดกันเลยแล้วกันนะครับผมเริ่มกันที่ปุ่ม เอ บี เอ็กซ์ วาย นะครับซึ่งโอ้โห feeling ดีมากนะครับ feeling แบบก็คือมันเป็น feeling clicky clicky นะครับส่วนใครที่ไม่ชอบ mechanical นะอาจจะไปดูเป็น EOS Pro ทู นะครับตัวนี้แต่ตัวนี้ผมชอบ feeling ของจอยที่เป็น mechanical อยู่แล้วนะครับดังนั้นตัวการกดของเขาเนี่ยถือว่าไม่เป็นปัญหาเลยนะครับเรากดได้ค่อนข้างลื่นดีด้วยนะครับผมอ่านี่นะครับอ่าในส่วนของ trigger นะครับก็ยังถือว่าเป็นการไล่ระดับได้ดีเหมือนกันนะครับคือไอรุ่น EOS Pro มันทำดีอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็ไม่ต่างนะครับตัวนี้ก็คือแบบนี่ค่อยๆค่อยๆไล่ได้นะครับเอาไว้เล่นเกมรถแข่งนะครับหรือเล่นเกม เอฟ พี เอส ก็ทำได้นะครับ หรือเราจะล็อกนะครับ trigger ก็ได้นะครับ trigger lock ก็สามารถทำได้เนี่ยก็จะเป็นจังหวะเดียวไปเลยนะครับเวลาเอาไว้เล่นเกม เอฟ พี เอส นะว่าจะเพิ่มความรวดเร็วในการเล็งปืนมากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคนะครับตัว แอล บี อาร์ บี นะครับหรือว่า แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง นะครับก็ถือว่ากดได้ดีนะครับ feeling ดีนะครับแต่เสียงเขาจะดังไปหน่อยนิดนึงนะครับเวลาเสียงดังขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับถ้าคนที่ไม่ชอบเสียงดังอาจจะไม่ชอบนะครับโดยถ้าเป็นตัว EOS Pro นะครับมันจะเสียงก็ก็ดังเหมือนกันแหละแต่ว่าตัวนี้มันจะ flat กว่านะครับเสียงตัวตัวจอยเขาจะ flat กว่าตัวนี้นะครับดังนั้นตัวนี้ก็จะมีเสียงที่กดได้รู้สึกได้มากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าเสียงก็จะดังนะครับผมประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวปุ่ม D-pad นะครับแม่นขึ้นนะนะครับตัว EOS Pro นะครับถ้าเราใส่ตัว D-pad แบบกลมๆอย่างนี้นะนะครับเขาจะมีลั่นนะครับแต่อันนี้ไม่มีลั่นเลยนะครับถือว่าทำได้ค่อนข้างดีดีกว่าตัว EOS Pro นะครับตัวนี้นะครับในส่วนของปุ่ม Start นะครับกับปุ่ม Select หรือปุ่ม Minus กับ Plus นะครับก็ถือว่าทำได้ดีแล้วนะครับอยู่ในตำแหน่งที่ควรจะอยู่เรียบร้อยนะครับถือว่าตัวนี้เนี่ยผมว่าเขาปรับปรุงมาจากตัว EOS Pro ได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผมมองว่าตัวนี้เนี่ยเป็นจอยที่เอออยู่ในอุดมคติของผมแล้วนะครับผมเพราะว่าในเรื่องของสีสันของมันเนี่ยสวยสวยมากนะครับผมชอบนะครับที่ ring analog นะครับถ้าคุณผู้ชมจะสังเกตนะมันก็จะมีไฟนะครับลูกเล่นไฟก็ปรับแต่งได้นะครับสามารถดูในคู่มือได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา test Circularity กันดีกว่าว่าตัวนี้ให้ Circularity เท่าไหร่นะครับเริ่มกันเลยมานี่เป็นไงแม่นยำที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับคือคือ average error ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแสดงว่าเขาคงมีการคำนวณมาแล้วนะครับว่าตัวนี้เนี่ยจากการใช้แม่เหล็ก จี เอ็ม อาร์ Hall Effect เนี่ยทำให้ตัว error ของ Circularity น้อยลงไปอีกนะครับดังนั้นโอเคนะครับใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามา test vibration กันดีกว่านะครับว่ามันเป็นอ่านะครับตัวนี้เป็นการ test vibration นะครับซึ่งตัวนี้จะอยู่ในเว็บที่มีชื่อว่า Controller Tester นะครับตัวนี้ก็อาจจะมากดปุ่มอันนี้จริงๆมันมันไม่มีอะไรนะครับมันแค่เอาไว้ลอง test ปุ่มเฉยๆว่าปุ่มเรามีปัญหาหรือเปล่าหรือมีการ drift หรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ผมจะมา test vibration นะนะครับเดี๋ยวดูการสั่นของเขา นี่ เมื่อกี้เห็นไหม นี่สั่นแรงอยู่นะสั่นใช้ได้นะครับมอเตอร์โอเคนะครับผมตัวนี้ก็จะมี vibration ที่สั่นได้ดีมากขึ้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองไปเล่นเกมกันดีกว่าว่า feeling การเล่นเกมจริงๆนั้นเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวสักครู่ครับผมอ่ะนะครับเรามาอยู่กับเกม Doom the Dark Ages นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจอยนะครับ EOS Pro ทู S นะครับจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเกมแบบ เอฟ พี เอส แบบนี้นะนะครับพร้อมแล้วลุยกันเลยนะครับผม เอ้ยโหมา นี่ parry parry เอ้ยโหลื่นปื๊ดยิงสบาย นี่ parry parry นะครับ อ่า มา ลุย ใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ แนะนำเลยนะครับ เกมนี้ Doom the Dark Ages นะ มันมากนะครับ ไม่ต้องสนเนื้อเรื่อง ลุยแบบไม่คิดอะไร แต่บางคนเขาก็เล่นเล่นเก็บเนื้อเรื่องนะคุณ เออ จอยลื่นดีนะครับ ผมหันแบบแม่นยำดีนะครับ สำหรับคนที่อยากเล่นเกม เอฟ พี เอส แบบด้วยจอยนะ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นจอยที่ เอ่อ ทำได้ออกมาได้ดีมากนะครับ นี่ โอ้โห นี่ parry แล้วตบกลับไป โอ้โห สุดยอดเลยครับ ดีดีใช้ได้ อืม มา โอ้ ฟินมากครับ จอย คือจอยเนี่ย โอเคดีมากนะครับ คืออนาล็อกเนี่ยให้ความแม่นยำที่ดีนะครับ แล้วก็คือมันมีความแบบ คือมันฟินอะเวลาเรากดนะครับ เวลาเรากดด้วยจอยแบบ mechanical นะครับสำหรับคนที่ชอบแนว mechanical นะ ผมว่าตัวนี้เป็นจอยที่ไม่น่าพลาดนะครับ ตัวนี้ ราคาก็ไม่ได้แรงด้วยนะ ถ้าถ้าเทียบกับจอย mechanical ตัวอื่น แบบปลุกแบบไม่คิดอะไรนะตอนนี้ Doom the Dark Ages นะครับ กดใช้ได้ใช้ได้เลยนะครับ Feeling ของเขาจะดีกว่าตัว EOS Pro ค่อนข้างเยอะนะสำหรับผม เนี่ย หันซ้ายหันขวานะครับ การเล่นเกมที่มันต้องใช้ความรวดเร็วอย่างเงี้ย EOS Pro ทู S เนี่ยทำได้ดีมากนะครับ ตัว Analog ของเขา อืม นี่นี่พวกเราแหมไปลุยต่อนะครับ เอ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ เอ้ย จุ่ม อืม สั่นก็ดีนะครับ สั่น สั่นก็โอเคนะครับ ใช้ได้ นี่ใช้ตัว แอล สาม อาร์ สาม โอเคเลยนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ โบกไปเลย อืม มา เดี๋ยวเรามาเจอกันตัวนี้ มาอืม ใช้ได้ เนี่ยดูดิโห ลื่น ลื่นปลื้ดสำหรับ EOS Pro ทู S นะ สุดยอดนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการลองเกม Doom นะครับผมสำหรับการเล่นเกม พี ซี ผมว่ามันไม่น่าเป็นปัญหาอะไรอยู่แล้วตอนนี้การเล่นเกม พี ซี เนี่ยผมว่าเป็นจอยที่น่าสนใจทีเดียวนะครับตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวเราไปลองกับ Nintendo Switch กันนะครับในเรื่องของการ gyro นะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะ เอาละครับเรามาอยู่กับเกม Mario Kart นะครับผมมาดูกันว่านะครับว่าการ gyro ของรุ่นนี้จะมีการอัปเกรดมาจาก EOS Pro หรือเปล่านะนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับ ผมว่านะการ gyro รุ่นนี้นะครับก็ ดีกว่าเก่านิดหน่อย ไม่รู้สิผมว่าตัวนี้ก็ยัง ยังช้าไปนิดหน่อยนะครับถ้าเทียบกับตัวจอยที่มัน gyro ดีๆกว่านี้นะนะครับก็จะดีกว่าเก่านิดหน่อยนั่นเองนะครับ แต่ก็ถือว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้นะครับสงสัยเขาจะไม่ค่อยเน้นการ gyro สักเท่าไหร่นะสำหรับตัวจอย อี โอ เอส นะครับ เนี่ย เนี่ยมันไปนะมันไปมันไปตามมืออยู่แหละมันรู้สึกว่ามันมีความช้ากว่าตัวจอยที่ทำ gyro ได้ดีกว่านี้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันกระดกขึ้นมาเห็นปะ อ่านะครับก็ gyro ยังอยู่ในเกณฑ์กลางๆถ้าเป็นคะแนนสิบคะแนนผมให้ประมาณหกนะครับตัว gyro นะ เนี่ยดูดิมันจะช้ากว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ เนี่ยดูดิ มันเวลาเวลาเราโค้งเราเราเข้าโค้งมันมันค่อยหันหัวไปนะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่มัน gyro ดีๆนะเวลาเข้าโค้งนะครับมันจะ drift ไปเลยนะครับเนี่ย อืมนะครับแต่เล่นไปเล่นมาผมว่ามันก็เริ่มเดี๋ยวก็เดี๋ยวมันก็จะชินไปเองนะครับดังนั้นก็ ผมว่ามันก็ใช้ได้อยู่นะครับ ก็เลยให้คะแนนประมาณหก หกแล้วกันเต็มสิบนะครับถ้าสำหรับคะแนนของเรื่องการ gyro นะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันมันมันจะมีการเข้าโค้งที่ค่อนข้างเกินไปนิดนึงนะครับ แต่แต่มันผมว่า gyro gyro รุ่นนี้นะครับดีกว่าตัว ยู เอส Pro นะ ยู เอส Pro เนี่ย gyro เพี้ยนไปเลยนะบางทีไปซ้ายมันไปขวานี่ก็ค่อนข้างดีกว่าทำได้อัปเกรดมาแหละนะครับ อ่าเราเข้าโค้งอีกรอบหนึ่ง นี่นะมันจะมีเกินไปเห็นไหมครับ gyro มันจะเกินไปเนี่ย โอเคนะครับก็มาสรุปกันดีกว่านะครับว่าการ gyro เป็นยังไงเนาะการ gyro ก็ถือว่าอัปเกรดขึ้นมานะครับแต่ก็ยังทำได้ไม่ดีไปกว่าตัวจอยที่ gyro ดีๆนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้อ่ะโอเคมาถึงช่วง part สรุปเนาะนะครับตัวจอย EOS Pro ทู S นะครับถือว่าเป็นจอยที่อัปเกรดมาจากตัว EOS Pro ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดด้อยของเขานะครับเรื่องของการปรับปุ่มนะครับที่ปุ่มของ EOS Pro เนี่ยปุ่มตัวนี้นะครับเขาจะสลับที่กันตัวนี้กลับมาอยู่ที่ ที่มันควรจะอยู่แล้วก็คือตรงข้างๆนิ้วโป้งนะครับ ในเรื่องของ Analog เนี่ยผมต้องชมเลยนะครับว่า ที เอ็ม อาร์ นะครับถือว่าเป็น Analog ที่ดีแล้วก็แม่นยำมากๆนะครับผมและในเรื่องของ D-pad ตัวนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนให้มันแม่นยำมากขึ้นไม่ลั่นแล้วนะครับตัวไจโรนะครับก็ยังถือว่าธรรมดาอยู่แต่ก็เขามีมาให้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมจอยมีความสวยงามมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับตัวจอย EOS Pro นะตัวนี้อาจจะมีสีสันที่สวยงามกว่าเพราะว่าเขาเป็นจอยใสนะแต่ตัวนี้ก็ถือว่าสวยแล้วนะครับใครที่ชอบลายแบบอวกาศอวกาศหน่อยตัวนี้ถือว่าโอเคนะครับก็เหมาะกับคนที่ต้องการจอยที่จบจบครบๆในทีเดียวเลย สามารถเล่นได้หลายแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น Nintendo Switch นะครับผมตัวสมาร์ทโฟนนะครับ Windows นะครับผมก็สามารถเอาไปเล่นได้ แล้วก็มีพวก Paddle พวกฟังก์ชันที่จอยต่างๆควรจะมีมีหมดหมดให้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆสำหรับตัวจอย fantech WGP15 EOS Pro II S นั่นเองนะครับผมสนนราคานะครับของ fantech WGP15 EOS Pro II S นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับผมก็ถือว่าเป็นจอยที่ราคาเพิ่มขึ้นมาประมาณ สองร้อย คุณก็จะได้ตัวจอยที่มี polling rate พัน เฮิร์ตซ์นะครับปุ่มเป็น Mechanical ทั้งอันนะครับผมแล้วก็มีการอัปเกรดมาจากรุ่นเดิมนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวจอย fantech WGP15 EOS Pro II S นั่นเองนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ fantech Official Store นะครับที่ส่งตัว fantech WGP15 EOS Pro II S มาให้เรารีวิวกันนะครับถ้าใครอยากจะสั่งซื้อนะครับอุปกรณ์ของ fantech นะครับหรือเป็นจอยรุ่นนี้นะก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ใน description เลยนะครับผมจะแปะ description ไปเนาะนะครับผมก็ประมาณนี้กันสำหรับจอย fantech WGP15 EOS Pro II S นะครับถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับจอยตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทาง AAgadget ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในภาคคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้ AAgadget ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจะมีคลิปอะไรก็ต้องติดตามดีๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ
A channel full of gadgets. It's love at first sight. Yeah.